เหตุปัจจโยคือ เป็นยันที่เวลาเราไปสวดศพเนี่ยบทสุดท้ายในพระธรรม7บทเนี่ยเขาเรียกว่าเหตุปัจจโย แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นสำคัญคือน้ำอมฤตนะครับของเทวฤทธิ์ ก็ยังอยู่ในนี้ครับที่ท่านได้เสกอธิษฐานเอาไว้ อันนี้ก็จะไปตะกรุดที่ท่านตั้งใจจะไปเสกนะครับท่านทำ108ชุด เดี๋ยวเราจะตั้งใจจะไปเสกที่พระธาตุพนม ตะกรุดชุดนี้นะครับ มี32ดอก ถักด้วยไหม7สี2ชั้นก็เป็นตะกรุดโทนของท่านนะท่านจะทำเป็นพิเศษแต่หลายปีแล้วนะชุดนี้ทำเป็นไหม7สีไว้ท่านว่างจานท่านก็จะเก็บเอาไว้นะครับแล้วก็แต่นี้ยังไม่เปิดบูชาน่าจะเปิดบูชาวันที่28เหมือนกันมี32ดอกถักไหม7สีเดี๋ยวเราจะต่อโค้ดให้เดี๋ยวผมต้องถามทีว่ามันหลายปีแล้วครับว่า ปีอะไรจะได้เป็นไม่ใช่หลวงพ่อมรณะแล้วมา อุปโลกนะครับมันมีแค่32ดอกเรานั่งได้วันนั้นนั่งเช็คดูแล้วลูกศิษย์คนที่ถักเขายังมีชีวิตอยู่แต่ยังจำปีไม่ได้ ก็ไหมเจ็ดสีที่ท่านเอาไว้ผูกข้อมือเด็กคนที่มาเนี่ย ข้อมือเด็กมาใครขอสายสิญจน์ท่านก็จะเอาสายสิญจน์นี่แหละมาถักเอาไว้ ท่านว่างท่านอาจารย์เก็บเอาไว้นะครับส่วนอันนี้นะครับ เป็นตะกรุดที่ ท่านน่ะไม่ได้จานเองแต่ ถามว่า เอ๊ะทำไมถึงมาพูดท่านน่ะ ตั้งแต่ผมอยู่กับท่านมานะ ปี30กว่าๆเนี่ยนะช่วงตอนนั้นนะท่านเริ่มโด่งดัง ท่านก็มีคนขอตะกรุดท่านเยอะท่านเยอะนู่นนี่นั่นก็มีโอกาสเคยได้มีคุยกับท่านบางช่วงบางตอนท่านบอกท่านได้วิชาไว้วิชาหนึ่ง คือลงยันเหตุปัจจโยเหตุปัจจโยคือ เป็นยันที่เวลาเราไปสวดศพเนี่ยบทสุดท้ายในพระธรรม7บทเนี่ยเขาเรียกว่าเหตุปัจจโยนะครับ บทใน พระอภิธรรม7บทเนี่ย บทสุดท้าย อันนี้จะมีพุทธานุภาพในการปัดเคราะห์ต่างๆพยันอันตรายต่างๆหลวงพ่อแม้นท่านบอกว่า ฉันเนี่ยเขียนของไม่ได้ เพราะมันเยอะไงมันต้องเขียนเป็นตัวท่านให้เขียนเป็นผสมคำตัวนั้นนะท่านเขียนไม่ได้ท่านได้แต่ปากเปล่ามากับวิธีเสกแต่ไอตัวขอมอะท่านเขียนไม่ได้ท่านผสมคำตัวนี้ไม่ได้ท่านบอกว่าท่านอยากจะทำไว้รุ่นหนึ่ง ก็เลยทำตะกรุดไว้ชุดหนึ่งเมื่อประมาณปี60มั้ง60 61เนี่ยท่านได้ทำตะกรุดเอาไว้ชุดหนึ่งแล้วก็มันเหลือทองแดง ท่านก็เลยถามอาจารย์พุทธก็คือเป็นโฆษกของที่วัดเนี่ยอาจารย์พุทธเนี่ยเคยบวชมาประมาณ20ร่วม20พรรษาเป็นอาจารย์รักษากระดูกมี อาคมขลังนะตอนนั้นอาจารย์พุทธเนี่ยแกมานวดให้หลวงพ่อหลวงพ่อแกจะปวดเมื่อยขาแกจะเขาเรียกย่ำเขาเรียกเหยียบฉ่างมั้งที่เอา จอบเนี่ยไปเผาไฟแล้วแกก็จะเอาเท้าเนี่ยไปเหยียบจอบที่แดงๆเนี่ย ย่ำฉ่างอะไรเนี่ยแล้วก็มานวดหลวงพ่อแล้วแกก็บอกตาพุทธแกมี วิชานี่ว่ะแกเขียนขอมได้ไหมถามได้หลวงพ่อทำไมเหรอช่วยฉันหน่อยสิให้ไปจาน เขียนยันนี้ได้ไหมตาพุทธอาจารย์พุทธเนี่ยแกเขียนได้ บอกว่าไปเขียนให้หน่อย ฉันจะเอาทำไว้ให้ลูกศิษย์ใช้ แกก็ทำไว้ให้50ดอกแกเขียนมาให้50ดอกหลวงพ่อบอกเนี่ยใช้ได้แล้ว แต่แกเขียนแผ่นใหญ่ไว้แผ่นหนึ่งที่ไม่ได้ม้วนนะผมยังหาไม่เจอไม่รู้อยู่ตรงไหนยังไม่ได้รื้อตรงนี้ดูว่ามันจะมีอีกแผ่นหนึ่ง ที่เขียนเอาไว้อันนี้เขียนไว้50ดอก ตะกรุดอันเนี้ยปัดทุกอย่างเป็นคงกระพันชาตรีหลวงพ่อแม้นบอกเนี่ยนะเขียนลงผ้าขาวในโบสถ์มหาอุดออกมาจากโบสถ์ยิงได้เลยยิงไม่ออกไม่ต้องเสกก็ได้มันดีด้วยตัวมันเองหลวงพ่อพูดแกมั่นใจในอันนี้เหมือนกันเท่ากับตะกรุดของท่านนะ วิชาหนึ่งคือวิชาของอันเนี้ยที่ท่านมั่นใจมากว่าถือว่าใช้ได้แล้วท่านก็เสก แล้วมันก็หาผมก็หาไม่เจอ ผมถามคนที่นอนอยู่ว่าย้ายกุฏิเนี่ยเอาไอ้ตะกรุดชุดนี้ไว้ไหนเพราะเราจำได้ว่าแกเสกเอาไว้ประมาณปี60 61เนี่ย แกเขียนเอาไว้เนี่ยว่าเอาไปไว้ตรงไหนกันแอบไปแอบมาจนมาเจอว่ามันอยู่ในบาตรเนี่ยแหละ แล้วผมก็ให้เจออาจารย์พุทธพอดีคนที่เขียนแล้วก็ถักอะ ว่าใช่ไหมบอกอ๋อเนี่ยแหละใช่ใช่แกเขียนไว้เพราะเป็นทองแดงชั้นเดียวเดี๋ยวเราจะต่อโค้ดให้เปิดได้บูชาเหมือนกันวันที่28 ธันวานะครับอันนี้ เดี๋ยวจะเรื่องพุทธานุภาพพุทธคุณเดี๋ยวเราจะแจ้งดีอันนี้ก็เป็นสมบัติอีกชิ้นหนึ่งนะครับที่ท่านทำทิ้งเอาไว้ และ นะครับนอกจากนั้นในตรงนี้นะครับชุดนี้คือเป็นตะกรุดชุด16ดอก นะครับตะกรุดชุด16ดอกที่ท่านทำเอาไว้ นะครับ และในหีบเหล็กเนี่ยท่านได้ทำตะกรุดเอาไว้ชุดหนึ่ง ท่านตั้งใจเสก12 ปีแต่ปรากฏว่าทำเอาไว้ตอนนี้เสกไปได้ประมาณ6 ปีแล้วเหลืออีกประมาณ6 ปีถึงจะเสร็จก็ยังอยู่ข้างในเราจะเก็บเอาไว้ในสังขารของท่าน ก็คือวันหน้าเดี๋ยวสังขารท่านมาอยู่ในตะกรุดนี้ก็จะอยู่ให้ท่านอธิษฐานจิตจนครบ12 ไตรมาสเมื่อไหร่ถึงก็จะเปิดให้บูชา วัตถุมงคลแล้วก็ยังมี อีกหลายๆอย่างที่ท่านเอาไว้เดี๋ยวใน EP หน้าต่อๆไปจะ เอามาให้รับชมแล้วกันแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นสำคัญคือน้ำอมฤตนะครับของเทวฤทธิ์ ก็ยังอยู่ในนี้ครับที่ท่านได้เสกอธิษฐานเอาไว้ นะครับแล้วก็เป็นพระพุทธนัญญโทที่ท่าน มั่นใจ ในพุทธานุภาพมากนะครับ ส่วนสมบัติอื่นแล้วก็นี่หนีไม่พ้นนะครับน้ำมัน สีผึ้ง ผงมวลสาร ยังอยู่ที่นี่นะแล้วก็ประหลอดที่ทำเท้า ประหลอดที่ท่านเสกเอาไว้นะครับอีกสองขวดนี้นะครับ อันนี้คือประหลอดที่เอาไว้ ทำเบี้ยแก้ ที่ท่านเสกเอาไว้แล้วนะครับ อนาคตถ้าหากว่า เราจะทำเบี้ยแก้ก็จะใช้ประหลอดชุดนี้ในการทำเบี้ยแก้สืบต่อไปนะครับอันนี้เป็นโลนะครับหนักหนักนะครับหนักเป็นโล นะครับแล้วก็ ของต่างๆนี่ก็จะยังคงอยู่นะครับของที่ท่านได้สร้างเอาไว้นะครับก็เลยเอาไว้ให้ดูให้ชมนะครับแล้วก็ จะเล่าให้ฟังว่านอกจากนี้ยังมีตะกรุดอีกหนึ่งชุดนะครับจะอยู่ในหัวนอนท่านเลยเดี๋ยวพาไปชม น่าจะเป็น รายการแรกนะครับแล้วก็เป็นครั้งแรกนะครับที่เราจะพามาชม ในกุฏิที่ท่านจำวัดนะครับนี่เป็นสมบัติ นอกจากรูปที่ผมเอาไปให้ดูนะครับรูปนั้นอาจจะจริงๆอาจจะอยู่ที่ท่านเสก อันนี้ก็จะไปตะกรุดที่ท่านตั้งใจจะไปเสกนะครับท่าน <coughs> เขียนไปบ้างแล้วแต่ยังไม่ได้ม้วน นะครับทำ108 ชุด เดี๋ยวเราจะตั้งใจจะไปเสกที่พระธาตุพนม ท่านมีตำราตะกรุด7 ดอกของหลวงพ่อจงนะครับตั้งใจไว้จะทำแล้วก็จะเอาไปเสกที่พระธาตุพนม เพื่อที่จะอะไรระลึกของพญาสัตตนาคานะครับที่ปกปักรักษาองค์พระธาตุพนมตั้งใจทำตะกรุดชุด7 ดอกปรากฏว่ายังทำไม่เสร็จ แต่ว่าจานไว้แล้วยังไม่ได้ม้วนยังไม่ได้ถักเดี๋ยวเราจะไปม้วนและถักแล้วจะเสกในวัน ช่วงก่อนมาฆบูชาคือวันเพ็ญ15 ค่ำเดือน 3ทำไมจะไปออกตอนนั้นเพราะว่าจะตรงกับงานธาตุพนมจะนิมนต์พระที่ ดูแลองค์สัตตนาคามาร่วมเสกอธิษฐานจิตตะกรุดชุดนี้ด้วยแล้วตรงนี้ก็จะเป็นนี่อีกชุดหนึ่งนี่นะครับนี่อยู่ในนี้ บางส่วนจะอยู่ในบาตรหลังนี้เดี๋ยวให้ดูนะครับ ในบาตรนี้ก็เป็นชุดหนึ่งครับเป็นชุดเดียวกันนั่นแหละอยู่ในนี้ด้วยท่านเสกแล้วก็ มีเกศามีอะไรอยู่ในนี้นะครับ นะ แล้วก็นี่ก็เป็นสมบัติท่านไม่มีอะไรท่านก็จะจำวัดอยู่ในนี้แหละนี่คือที่นอนของท่าน แล้วก็จะเป็นเนี่ยสมบัติที่ท่านมีอยู่ นะครับที่เราเก็บสะสมไว้อันนี้ก็เป็นที่เจิมของท่าน นะครับที่เจิมของท่านก็โทรศัพท์เหล็กจานอันนี้นะครับผมซื้อมาถวายท่านเป็นเหล็กน้ำพีก็เราก็ใช้สอบวิชาพวกนี้ เอาไว้อันนี้ก็เป็นที่ของผมท่านอันนี้ไม้เกาหลังท่านวิทยุ แว่นตามีลูกศิษย์ตัดให้ นะครับมังกรหยกถามว่าเก็บเอาไว้ทำไม สมัยก่อนน่ะแกชอบมังกรหยกแกเล่าได้ตั้งแต่เฮงแตงเอียงมาเลยนะเรื่องของท่านเนี่ยท่านจำได้หมดอ่ะตั้งแต่เฮงแตงเอียงกล้วยเจ๋งอะไรพวกเนี้ยท่านจำได้หมดนะครับ ท่านชอบ เป็นหนังสือสวดมนต์แล้วก็มีด นะฮะถ้าจะไว้ปอก หั่นอะไรเงี้ยครับเราก็จะเก็บมีดของท่านท่านเก็บเป็นพระโบราณนะมีดเอาไว้หั่นของ อันนี้ก็จะเป็นไม้เท้าของท่านก็จะมีตามจุดอันนี้หลวงพ่ออนันต์บางพีน้อยท่านทำไว้ถวายให้ก็จะอยู่ในจุดนี้ของท่านนะครับและนี่คือ signature ที่สุด รู้ป่ะอะไร สมบัติชิ้นสุดท้ายที่ผมไปเอามาจากโรงพยาบาล เลือดของท่านเองครับ เป็นเลือดของท่านที่ตอนที่ท่านรักษาเนี่ยหมอก็จะไปเอาไปตรวจ ผมก็ขอกลับมา เป็นโลหิตของท่าน ตั้งใจเอาไว้ หลังจากที่ท่านไปเนี่ยจะทำวัตถุมงคลหนึ่งรุ่น ผสม โลหิตของท่านคือภาษาโลหิตเลย แล้วก็ส่วนหนึ่งก็จะเก็บเอาไว้นะครับเอาไว้ให้บูชาเพราะถามว่าเอาไว้โรงพยาบาลดีกว่าเอาไปทำลายทิ้งเข้าใจไหม ของทุกอย่างของหลวงพ่อเนี่ยผมไม่อยากให้ทำลาย มันคือเลือดของท่าน มันคือชีวิตจิตใจของท่านนะครับ คนเรานะครับก็เลยเอาเลือดของท่านมาจะมาประสาโลหิตแต่ไม่ได้ทำให้บูชานะ ทุกวันอาทิตย์นะครับเราจะมีการสวดมนต์ปฏิบัติธรรม ใครที่มาสวดมนต์ปฏิบัติธรรม บ่อยๆเราก็จะแจกให้ เอาไปบูชาดูถึงความตั้งใจว่าคุณมาสวดมนต์ตั้งใจบูชานะเราก็จะ ทำเอาไปให้บูชา นะครับสักรุ่นหนึ่งแต่ยังไม่ได้แกะไม่พิมพ์ไม่ทำอะไรครับเดี๋ยวถึงเวลาวันหนึ่งเดี๋ยวก็จะทำนะครับเอารุ่นเรียกว่าปสะโลหิตก็คือเอาโลหิตของท่านนี่แหละ ไม่งั้นไปโรงพยาบาลก็เขาไปทำลายทิ้งนะครับเราก็ไม่รู้หรอกเอาเลือดของพ่อเราไปทิ้งไว้ไหนใช่ไหมผมก็เลย จะเอาเนี้ยแหละมาทำเป็นวัตถุมงคลเป็นรูปปสะโลหิตให้สำหรับคนที่มาสวดมนต์ปฏิบัติธรรม ทุกวันอาทิตย์ ทุกวันอาทิตย์นะฮะตั้งแต่วันที่14ธันวาคมเป็นต้นไปเนี่ยเราจะมีการสวดมนต์ปฏิบัติธรรม ช่วงเที่ยงเป็นต้นไปนะครับมีการเผยแผ่มีการอบรมปฏิบัติธรรมสวดมนต์กรรมฐานมีการแสดงธรรมเทศนานะครับเราก็จะผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนเอาครูบาอาจารย์แต่ละองค์ที่เคารพนับถือกันมาแสดงธรรมให้ลูกศิษย์ลูกหาได้มีโอกาสรับรู้รับทราบกันนะครับ นะแล้วก็จะแจกเป็นวาระไม่ใช่แจกทุกวันแล้วแต่ว่าเราจะแจกวันไหนนะครับสำหรับวัตถุมงคลรุ่นนี้ นะ อันนี้เราก็เก็บมาแล้วก็บางอย่างมันก็ยังมีอยู่เรายังไม่ได้โชว์มากอันนี้ก็จะเป็นตำรา ที่ท่านได้มอบหมายไว้ให้นะครับตำราของท่านแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นน้ำมันเมตตาที่ท่านเอาไว้เสกเอาไว้ให้ เป็นน้ำมันเมตตาผงมวลสารต่างๆแต่สมัยเก่าหลวงพ่อจงตกทอดมาผสมกับของหลวงพ่อแม้นแต่ก็สีผึ้งที่เสกหุงเอาไว้ตั้งนานแล้วครับเดี๋ยวในอนาคตต่อไปเรามีการสร้างสีผึ้งก็จะออกมาบางคนบอกเอ๊ะทำไมวางตอนนี้กำลังปรับปรุงกุฏิอยู่เข้ามาในวันนี้คือกำลังปรับปรุงกุฏิเลยนะครับอาจจะยังไม่เรียบร้อยดี เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็น่าจะเสร็จแล้วล่ะกุฏิ เพราะวันที่12เนี่ยจะย้ายสังขารท่านมาไว้ในนี้ก็จะได้มีโอกาสได้มา รับชมกันนะครับว่าท่านมีอะไรบ้างอันนี้ก็เป็นวัตถุมงคลบางอย่างเนี่ยก็เราก็จะเอาเขาออกไปให้เป็นของวัดนะครับแล้วก็มีท้าวมหาพรหม ท้าวมหาพรหมเนี่ยท่านจะให้เก็บเอาไว้ท่านไม่เอาไปไว้ที่อื่นจะมีเห็นว่ามี2องค์แล้วก็ตรงที่ท่านนั่งอีก1องค์แล้วก็ตรงนี้1องค์ท่านน่ะ เรื่องวิชาพรหมท่านนับถือมากท่านไม่ยอมให้ยกไปท่านบอกให้เอาไว้ในนี้แหละ ท่านพูดว่าเป็นของท่านต้องอยู่ที่นี่นะเพราะท่านสืบทอดวิชาพรหมมาสายหลวงพ่อจงด้วยท่านมั่นใจในเรื่องสรรพวิชานี้เหมือนกัน นะครับแต่ท่านไม่เคยโอ้อวดอะไรนะครับก็จะเก็บเอาไว้นะครับมีอยู่4องค์1 2 3 4เดี๋ยวเราก็จะไปตั้งเอาไว้นะครับให้คนได้สักการะบูชาองค์ท้าวมหาพรหมนะครับเรื่องพลิกดวงชะตาเราจะตั้งองค์ท้าวมหาพรหมให้คนได้ออกไปบูชาบางอย่างเราจะไม่ได้เข้าไว้นี่เราก็จะให้คนเนี่ย ให้กราบที่บริเวณที่สังขารท่านนะครับองค์เทพต่างๆนะครับก็ฝากเอาไว้ด้วยแล้วกันเดี๋ยวใน EP หน้าผมจะให้ได้รับรู้รับทราบในเรื่องของปฏิปทาแล้วก็ แนวทางปาฏิหาริย์แล้วก็ประสบการณ์ต่างๆของหลวงพ่อแม้นที่ว่าท่านได้ไปช่วยเหลืออะไร ใครได้บ้างพลิกฟื้นชีวิตสิ่งใดที่ ไม่เคยรับรู้จากที่ไหนนะครับเดี๋ยวเราจะได้พาไปรับรู้รับทราบเพื่อเผยแพร่บารมีหลวงพ่อแม้นและหลวงพ่อจงสืบต่อไปขอติดตามใน EP หน้าแล้วกันนะครับว่าเราจะมีเรื่องราวใดๆของหลวงพ่อมานำเสนอให้ศรัทธาทุกท่านได้รับรู้รับทราบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องจ้าสุมาอี้ด้วยครับ สำหรับใครนะครับที่ไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆสำหรับพระเกจิเก่งพระเกจิดีที่ยังมีชีวิตอยู่นะครับฝากติดตามช่องจ้าสุมาอี้และอีกหนึ่งช่องทางแฟนเพจนักบุญพเนจรนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆในครั้งต่อไปนะครับ